สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Subcompact Car ที่วัสดุงานประกอบดี เครื่องยนต์ทนทาน อะไหล่หาง่าย ซ่อมง่ายที่ไหนก็ได้ ที่สำคัญนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ดูมีความหรูหรามากกว่า
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Honda City GM6 ขอขอบคุณน้องแอม สมาชิกทางช่องที่รถคันนี้มาให้ทดลองขับและรีวิว คันนี้ขายนะครับ ใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์นะ City เป็นรถในกลุ่ม Compact Car หรือว่า B Segment ของทางค่าย Honda สัญชาติญี่ปุ่น เป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในบ้านเรา จุดเด่นก็คือเรื่องรูปร่างหน้าตา ความหรูหรา ขนาดกระทัดรัด เครื่องยนต์ทนทานซ่อมง่าย ที่สำคัญค่าดูแลรักษาไม่แพงมากครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1981 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 7 gen Gen ที่ 1 AA FV FA ในปี 1981 Gen ที่ 2 GA ในปี 1986 Gen ที่ 3 3A SX ในปี 1996 Gen ที่ 4 GD GE ในปี 2002 Gen ที่ 5 GM2 GM3 ในปี 2008 Gen ที่ 6 GM4 ถึง GM9 ในปี 2014 และ Gen ที่ 7 GN ในปี 2019 สำหรับในบ้านเราเริ่มผลิตและจำหน่ายอย่างเป็นทางการใน Gen ที่ 3 รหัส 3A มาจนถึงณปัจจุบัน รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Honda City 1.6V ตัวเกียร์ธรรมดา Gen ที่ 6 รหัส GM6 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2014 สิ้นสุดในปี 2019 มีการ Minor Change 1 ครั้งในปี 2017 และคันนี้จดทะเบียนในปี 2017 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงค่อนข้างเบาครับ เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ ขนาด 1.5 ลิตร รหัส L15Z1 4 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 6 วาล์ว iVTEC ให้พละกำลัง 117 แรงม้า แรงบิด 146 นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดา 5 สปีด เพลทและ label ที่รถเดิมคุณจะต้องมีบนฝากระโปรง 1 จุดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 ประมาณ 9.8 วินาที Top Speed 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.3 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam S Shape ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum พ่วงด้วย ABS TCS EBD และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 175 65 15 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 175 จนถึง 195 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 205 45 17 สามารถใส่ได้อยู่ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 150 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.05 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.62 ยาว 3.56 สูง 1.33 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.40 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 75 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม GM6 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 40 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 แต่รองรับได้จนถึง E85 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอก กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Honda label ที่เสา B มี 1 จุดครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ บริเวณนี้หุ้มด้วยหนังเทียม นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงท้าย เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ และไม่มีที่พักเท้ามาให้คลัตช์ไม่ค่อยแข็งครับ นิ่มอยู่พอสมควร ช่องเสียบ OBD2 ที่เปิดฝากระโปรงหน้า และที่เปิดฝาถังน้ำมัน เก๊ะเก็บของฝั่งคนขับ ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ไฟตัดหมอก เปิดปิดระบบการทรงตัว ช่องแอร์ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูริเทน อาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือลอกและก็ล่อน วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 4 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้น ลงครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 4 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวที่เปิดไฟหน้า ไฟสูงอยู่ทางด้านขวามือ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา วัดรอบตรงกลางคือไมล์ความเร็วได้ถึง 220 trip A trip B Overall ขวามือน้ำมัน ไม่มีเกจวัดอุณหภูมิน้ำมาให้นะครับ ฉะนั้น OBD2 มีความจำเป็น แดชบอร์ดและคอนโซลกลางตามสไตล์ของ Honda ออกแบบได้ดูดีและลงตัว ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับ ถุงลมนิรภัยมีมาให้แค่ 2 ลูกคู่หน้า ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง สวิตช์ไฟฉุกเฉินมีขนาดใหญ่ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน วิทยุติดตั้งมาจากโรงงานมีขนาดทูดิน ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน โหมดการปรับอากาศ เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ 4 ระดับ อุณหภูมิ ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอก เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ มีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่อง สำหรับช่องเสียบ USB ใช้ตรงนี้ได้ครับ ขนาด 1.5 แอมป์ มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ 2 ช่อง พื้นด้านล่างเป็นพลาสติก ไม่สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ทรงสูงได้ เพราะมันติดบริเวณด้านบน ขนาดใหญ่สุดที่ใส่ได้ ไม่ควรเกิน 22 ออนซ์ครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด 1 2 3 4 5 และเกียร์ถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับ เท่าที่ลุงขับลุงชอบนะครับ เกียร์1ถึง3เนี่ยชิดดีทำให้อัตราเร่งตีนต้นขับสนุก เบรกมืออยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน ล็อก ปลดล็อก บริเวณด้านข้างเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ใส่ปากกาหรือว่าเอาโทรศัพท์วางตะแคงได้ ถัดมาเป็นที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้ 2 ช่อง สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้พร้อมกันทั้ง 2 ช่องครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นพลาสติก เวลาเหงื่อออกจะลื่นครับ แต่ระยะกับพวงมาลัยทำได้ดี เก๊ะเก็บของด้านหน้า มีขนาดใหญ่ครับ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง พื้นด้านในเป็นพลาสติก เอกสารและคู่มือครบจะเป็นแบบนี้สำหรับคู่มือเป็นภาษาไทยพิมพ์2สีครับ ค่าภาษีรายปีอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างและความยาวกำลังดีเหมาะสมกับตัวรถครับ ไฟสองห้องโดยสารมีมาให้เฉพาะตรงกลางนะครับ ม่านบังแดดวัสดุไม่ค่อยดีนะครับ เป็นโฟมกับกระดาษอัด มีกระจกสองหน้ามาให้เฉพาะทางด้านคนขับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้แค่ 3 อัน วัสดุบุหลังคา ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันช่วงเดียวกันถือว่าทำได้ดีครับ เบาะที่นั่งคนขับทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ วัสดุนะครับ ถ้าจำไม่ผิดของเดิมจะเป็นผ้า แต่เวลาซื้อรถบางทีเซลล์แถมครับ ให้กลายเป็นเบาะหนัง ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบ ยาว รองต้นขาได้ดีในระดับหนึ่งครับ ตัวปีกเบาะพนักพิงไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ หัวหมอน ปรับความสูงได้ 5 ระดับ องศาถือว่าดีครับ รับกับศีรษะ เบาะด้านข้างคนขับ ปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุง อยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ เลกรูม จุดที่แคบที่สุด 2 นิ้ว พื้นที่วางเท้า ขาขวาเหยียดที่สุด ขาซ้ายติดซุ้มล้อ ขยับประมาณ 4-6 นิ้ว สามารถเหยียดที่สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วจะมีระยะห่างจากคอนโซล 2 นิ้วครับ Headroom มีอยู่ 2 กำปั้น กระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บาน ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลัง และที่ด้านหลังติดเสาซีนิดนึงครับ แผงประตูแถว 2 บริเวณนี้เป็นหนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้า มีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ช่อง เบาะที่นั่งแถว 2 โดยรวมถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าทำได้ดีครับ ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบ แต่สั้นนะครับ สังเกตจากการนั่งของลุง พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี เดินทางไกลนั่งสบายอยู่ครับ หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่งการใช้งานไม่ดีครับ Headroom มีอยู่ 1 กำปั้นครับ Legroom มีอยู่ 2 กำปั้น ถ้ามีขนาดนี้นะครับ ลุงสามารถนั่งไขว่ห้างในรถได้ พื้นที่วางเท้าโดยรวมถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ แต่ด้านหน้าเวลาที่เราเหยียดขาสุดจะติดรางเบาะ เพราะมันติดถังน้ำมันด้านล่างครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 ไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงนุ่มตัวเบาะนั่งได้ดี พื้นที่วางเท้าลุงเท้าเบอร์ 8 วางได้พอดีนะครับ แต่ถ้าจะเอานั่งสบายแชร์พื้นที่วางเท้านั่งได้ดีกว่าครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งสบายมากครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 2 วิธี 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร และ 2. ที่กุญแจรีโมทครับ กดค้างประมาณ 3 วินาที จะปลดออก แล้วเรายกขึ้น ถือว่าเป็นรถเล็กที่มีห้องเก็บสัมภาระใหญ่นะครับ เพราะพื้นที่โดยรวมเนี่ยมีอยู่ 536 ลิตร เพียงพอกับการใช้งานเดินทาง 5 คนสบายๆครับ ใหญ่ขนาดนี้วางกระเป๋าในแนวตั้งได้สบายครับ ไฟส่องห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงกลางครับ ข้างใต้เป็นชุดเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่นะครับสำหรับใครที่จะติดแก๊สใส่ถังโดนัทตรงนี้ได้เลย พื้นที่ขนาดนี้ด้านหลังเป็นกระเป๋าลุงยังเข้ามานอนได้สบายครับ ข้อดี 1. เครื่องยนต์ เกียร์ทนทาน ค่าซ่อมบำรุงรักษาค่อนข้างต่ำอะไหล่เพียบ 2. เป็นรถที่ออกแบบได้ดี ลงตัวในด้านการใช้งาน feeling การขับขี่ไม่ขี้เหร่ 3. ระบบแอร์เย็นมาก สู้สภาพอากาศในบ้านเราได้สบาย 4. ออปชั่นเพียงพอกับการใช้งาน ถึงแม้ว่าจะเป็นในรุ่นล่างก็ตาม 5. ราคามือสองในปัจจุบันจับต้องได้ง่าย มีความคุ้มค่าในด้านการใช้งานครับ ข้อเสีย 1. อัตราเร่งตีนต้นในเกียร์ CVT ค่อนข้างอืด แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาสบายมากครับ 2. การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ไม่ค่อยดีนัก สู้โฉมก่อนไม่ได้ เลยทำให้รู้สึกว่าเครื่องยนต์มีเสียงดังกว่าปกติ 3. พวงมาลัยเบา เวลาขับขี่ในความเร็วสูงต้องระวัง 4. Feeling อารมณ์การเบรกแปลกๆ ไม่ค่อยลงตัว แต่ขับไปสักพักปรับตัวได้ครับ 5. ช่วงล่างค่อนข้างแข็ง แตกต่างจากโฉมก่อน เสา A ใหญ่ไปนิดนึง บางมุมบางรถได้เป็นคันครับ อาการประจำรุ่น 1. ปัญหาเครื่องสะดุด อย่างแรกแนะนำให้เช็คหัวเทียนนะครับว่าแท้หรือเปล่า ต่อมาค่อยเช็คคอยจุดระเบิดครับ 2. แร็กพวงมาลัยกับยอยพวงมาลัยมีเสียงดัง ค่าซ่อมไม่แพงนะครับ 3. เกียร์ CVT พังง่าย เผื่อใครไม่รู้นะครับ ใช้ตัวเดียวกับ GD และ HRV แค่เปลี่ยนหัวหมูก็จบ ค่าโอเวอร์ฮอลอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาท 4. อาการน้ำรั่วเข้าห้องโดยสาร แนะนำให้ลองเช็คยางขอบประตู ขอบกระจก และคิ้วรีดน้ำครับ 5. ตู้แอร์รั่ว แอร์ไม่เย็น แต่ลองเช็คแล้วหาตำแหน่งรั่วไม่เจอ แนะนำให้ลองเช็คที่ dryer ครับ ถ้าตันอากาศจะดันออกทำให้เกิดอาการรั่ว ค่าใช้จ่ายไม่เกิน 2,000 บาทครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 10-12 กิโลลิตร นอกเมือง 15-17 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12-15 กิโลลิตร ทดสอบจากคันนี้ และตัวเกียร์ CVT จะกินน้ำมันมากกว่านี้นิดนึงครับ คู่เปรียบในกลุ่มเดียวกัน 1. Toyota Yaris Ativ 2. Mitsubishi Attrage 3. Mazda 2 4. Suzuki Ciaz 5. MG5 และ 6. Nissan Almera ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยอยู่ที่ 5.5 จนถึง 7.5 แสน ราคามือ 2 ณ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 300,000 จนถึง 390,000 บาท ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และสภาพของตัวรถเป็นหลักครับ กับ Honda City GM6 โดยส่วนตัวนะครับ ยังเหมาะกับการใช้งานในยุคนี้ เพราะตัวรูปทรงรถเนี่ยยังดูไม่เก่า เครื่องยนต์ทนทาน อะไหล่หาง่าย ซ่อมที่ไหนก็ได้ ค่าดูแลรักษาก็ไม่แพงมากสำหรับใครที่อยากจะมีประสบการณ์ หรือว่าอยากจะเพิ่มทักษะการขับรถนะครับ ตัวเกียร์ธรรมดาถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดี ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณอยู่ที่ 300,000 จนถึง 400,000 บาท หารถประเภทนี้ในปีไม่ลึกมาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ ในส่วนของ City นะครับ GM6 เนี่ยจริงๆจะเป็นตัวอัตโนมัติก็ได้ตัวเกียร์ธรรมดาก็ดีนะครับ ใน ยุคนี้ยังใช้งานได้สบายๆเลยช่วงล่างถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ที่ไม่ชอบมากที่สุดก็คือในเรื่องของ feeling การเบรกตั้งแต่ใหม่ๆแล้วมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆแต่ ใช้งานไปสักพักก็ปรับตัวได้ครับ เอาเป็นว่ามันเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรกในงบประมาณที่ไม่สูงมาก ค่าดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่ายนะครับรุ่นนี้จัดได้เลยครับ